สนับสนุนโดยโรงงานยาสูบกระทรวงการคลัง
น้ำยางที่ได้จากยางพาราสามารถนำไปผลิตเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆได้มากมาย แต่สิ่งที่เป็นผลตามมาจากการผลิตก็คือน้ำเสียจากโรงงาน ซึ่งจะต้องใช้พลังงานมากมายในการบำบัด ที่โรงงานฉลองน้ำยางข้นจังหวัดสงขลา จึงต้องหาวิธีที่จะบำบัดน้ำเสีย แล้วให้ได้พลังงานมาทดแทนอีกด้วย
โอ้โห ผมเห็นแล้ว เชื่อเลยล่ะครับ ว่าโรงงานน้ำยางมีปริมาณน้ำเสียมหาศาลจริงๆ ดูอย่างที่นี่สิครับ มีมากถึง เจ็ดร้อย คิวต่อวัน เพราะเกือบทุกขั้นตอนก่อนที่จะออกมาเป็นสินค้าส่งออก จะต้องใช้น้ำเป็นส่วนประกอบด้วยทุกครั้ง
ในปัจจุบันนี้นะครับบริษัทฉลองอุตสาหกรรมน้ำยางข้นก็มีการผลิตมี product อยู่ สาม ชนิด ซึ่งทั้ง สาม รายเนี่ยก็จะมีน้ำเสียที่ออกมาไม่เหมือนกัน โดยสิ่งแรกนะครับก็คือจากการผลิตน้ำยางข้น ตัวน้ำยางข้นเนี่ย เมื่อผลิตออกมาแล้วเนี่ยเราต้องมีการล้างเครื่องทำให้น้ำน้ำที่ล้างเครื่องออกมาเนี่ยซึ่งมีเนื้อยางเจือปนมาด้วย ก็จะเป็นน้ำเสียประเภทหนึ่ง ส่วนที่สองก็คือ น้ำเสียจากการจับตัวของ skim skim นี่ก็คือหางน้ำยางที่จะเกิดจากการผลิตน้ำยางข้น พอเราใช้สารใช้สารอย่างสารที่เป็นกรดอย่างกรดซัลฟูริกเนี่ยมาจับตัว ส่วนที่เหลือออกไปเนี่ยมันก็จะเป็น อของเสียจะเป็นน้ำเสีย ซึ่งยังมีซัลฟูริกเจือปนอยู่ ส่วนที่ สาม ก็คือการผลิตยางแท่ง หรือที่เราเรียกว่า เอส ที อาร์ นะครับ Standard Thai Rubber ก็ส่วนนี้เราก็จะผสมกับกรดฟอร์มิก ก็จะเป็นน้ำเสียอีกชนิดหนึ่งซึ่งมีกรดฟอร์มิกผสมอยู่
เมื่อน้ำเสียสามชนิดมีส่วนผสมที่แตกต่างกัน การบำบัดก็จะต้องแยกสายกันนะครับ โดยสายแรกมาจากการนำน้ำล้างเครื่องรวมกับน้ำเสียจากยางสกิมหรือหางน้ำยาง ด้วยคุณสมบัติของกรดซัลฟูริกที่อยู่ในหางน้ำยาง จะทำปฏิกิริยาจับเศษเนื้อยางในน้ำล้างเครื่องให้จับตัวเป็นก้อน ทำให้สามารถเก็บเศษยางพวกนี้กลับมาผลิตใหม่ได้อีก และน้ำเสียที่ออกจากกระบวนการนี้จะถูกนำไปบำบัดที่บ่อบำบัดระบบ เอส อาร์ อาร์ เพื่อกำจัดซัลเฟตออกจากน้ำเสีย ส่วนสายที่สองน้ำเสียจากการผลิตยางแท่งจะมีสารอินทรีย์และกรดฟอร์มิกผสมอยู่จะถูกนำไปบำบัดที่บ่อ ยู เอ เอส บี ซึ่งเป็นระบบปิดแบบไร้อากาศโดยตะกอนแบคทีเรียจะย่อยสารอินทรีย์และปล่อยก๊าซมีเทนออกมาสามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงจุดไฟให้ความร้อนไล่แอมโมเนียมเข้มข้นที่ติดอยู่ใน skim หรือหางน้ำยางให้สลายตัวกลายเป็นก๊าซแอมโมเนียลอยตัวขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ
เนื่องจากว่าแอมโมเนียเนี่ยที่ติดอยู่ใน skim มันจะทำให้ยางเนี่ย ดิบไม่ไม่สามารถที่จะทำให้เป็นยางที่สุกได้แล้วก็ทำให้ เราต้องใช้กรดจำนวนมากเพื่อที่จะให้มันจับตัวกันดังนั้น วิธีที่จะทำให้ลดการใช้กรดก็คือการลดด่างแอมโมเนียเป็นด่างเราก็เลยใช้วิธีการเผาไล่แอมโมเนียเพื่อให้ skim เนี่ยมีค่าเป็นกลางที่สุด พอเป็นค่าเป็นกลางที่สุดเมื่อจับด้วยกรดเนี่ยมันก็จะใช้กรดที่น้อยลงสามารถจับตัวได้ง่ายขึ้นเราก็จะประหยัดกรด ซึ่งตรงนี้เราก็จะ save เงินในเรื่องของกรดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็สามารถ save ในเรื่องของมลภาวะด้วยเพราะว่ากรดซัลฟูริกเนี่ยก่อให้เกิดก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์
ส่วนน้ำที่ผ่านการบำบัดทั้งสองทางแล้วก็จะถูกปล่อยลงสู่บ่อพักของโรงงานเริ่มจากบ่อผึ่งเข้าสู่เวทแลนด์และบ่อพักน้ำสุดท้ายซึ่งทางโรงงานก็ได้นำน้ำเหล่านี้กลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้งไม่ว่าจะนำไปชะล้างรดน้ำต้นไม้แถมยังสามารถนำเข้าระบบเพื่อไปเจือจางความเข้มข้นของน้ำเสียได้อีกทางหนึ่งด้วยล่ะครับ
ถ้าน้ำเสียระดับ ที่โรงงานใช้อยู่ผลิตอยู่ถ้าเกิดเราตีที่ capacity เราที่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยคิวเราก็น่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในด้านพลังงานไฟฟ้าเพื่อจะกำบัดโดยการเติมอากาศเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถึง สองแสน บาท ซึ่งปัจจุบันเนี่ยด้วยระบบนี้ เราเสียค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทสำหรับสำหรับการเดินระบบทั้ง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 หมดโดยที่เราไม่นับถึงการที่เราจะได้คืนมาในส่วนของแก๊สหรือว่าส่วนของยางที่ได้กลับมา
ถ้าโรงงานน้ำยางที่มีกระจัดกระจายอยู่ทั่วภาคใต้ สามารถจะบำบัดน้ำเสียแล้วก็ผลิตก๊าซให้เป็นพลังงานทดแทน ใช้ในโรงงานได้เองก็จะช่วยลดต้นทุนพลังงาน แล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ไม่สร้างผลกระทบต่อสังคมอีกด้วย
สนับสนุนโดยโรงงานยาสูบกระทรวงการคลัง